อ้าววันนี้ช่างแบ็คทำอะไรครับเนี่ย
นี่มาสัก tomie ครับผม
โอ้ยเตรียมผิวลูกค้าอยู่ เอ๊ะลูกค้าน่าคุ้นๆอีกแล้ว <laughs> อีกด้านหนึ่งเลยนะ
เข้มปีเลยอะ
อืม จ้าของจ้า นี่ใช้น้ำยาลอกลายของอะไรอ่ะ
Skin Master ครับ
ไอ้ยา
ติดแน่นติดดีหูย
ดูดิ โอ้โหเข้มขนาดนี้ตายแล้ว เลย โอเค
ไปไหนครับล้อ ตกใจ
เป็นยังไงบ้างครับลูกค้า
จะหลับ
ของเขาสุดจริง
ลวกครับ ได้เวลาแล้ว เย้ ช่างเฮ้ย